สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะร้านขนมหวานพระเครื่องนะคะ วันนี้เราก็มาชมชุด ดวงเฮงนะคะ ชนะจนยิ้มรับทรัพย์นะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ ตอนนี้หลวงปู่มหาศิลามาแรงมากเลยค่ะ เสียงแม่ค้าก็จะแหบๆหน่อยนะคะ เป็นไข้ตั้ง3 วันแล้วลุยหาพระหลวงปู่ศิลาอย่างเดียวเลยนะคะโหลูกค้าถามหาแบบแทบจะไม่ได้อัดวิดีโอลงเลยนะคะ มาก็ไปไวมากเลยนะคะ ลูกค้าแบบ เช่ากันไวมากนะคะ ชุดนี้ก็ไปเอาตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ กว่าจะกลับถึงบ้านก็เกือบตี 1นะคะ เสียงแหบเสียงแห้งอยู่นะคะ เพราะว่า ไข้กินมา3 วันแล้วนะคะ ยังไม่หายเลย ชุดนี้ก็จะเป็นชุดนะคะ นะคะดวงเฮงชนะจนนะคะ ยิ้มรับทรัพย์นะคะ ชื่อดีมากนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะสิริจันโทนะคะ ชุดนี้จะสร้างปี 2564 นะคะ นี่นะคะ องค์นี้ก็คือเป็นเนื้อผงใบลานนะคะ มีจีวรหลวงปู่ติดด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่งดูด้านหลังนะคะ นี่นะคะ องค์พระก็จะมีจีวรติดแบบนี้นะคะ องค์นี้ต่อโค้ด51นะคะ มีดอกไม้ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวแม่ค้าขอกล้องหน่อยนะคะ ขอกล้องหน่อยนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเป็น อะไรนะคะ แต่สีเหลืองนี่คือจะเป็นเศษจีวรนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ51คือรุ่นนี้นะคะ แม่ค้าจะให้ไป ลุ้นเนื้อกันเอาเอง ส่วนที่เป็นกล่องที่ไม่มีสีแดงหุ้มนี่คือแม่ค้าเปิดออกมา แกะดูเองแล้วนะคะ นี่นะคะ บางองค์ก็จะเป็นลายแบบนี้นะคะ ถ้าใครโชคดีนะคะ ก็จะได้เจอตะกรุด7ดอกนะคะ เป็นเนื้อที่หายากที่สุดนะคะ ก็ ต้องไปลุ้นกันเองนะคะ ส่วนใหญ่ที่เขาขายก็คือ จะโดนลุ้นมาแล้ว นะคะ เห็นขายกันก็จะแกะออกมานะคะ ก็จะคือลุ้นกันมาแล้วแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แต่ของแม่ค้าก็คือไปลุ้นกันเอาเองนะคะ ให้ไปลุ้นกันเองให้ จะได้แบบไหนนะคะ เพราะว่าในกล่องอาจจะมีหลายองค์นะคะ ที่เป็นตะกรุด7ดอก แล้วก็มีหลายแบบเลยค่ะที่ ที่มีทั้งตะกรุดแล้วก็มีจีวรมีเม็ดพลอยมีหลายแบบนะคะ ก็คือไปเลือก ใครโชคดีก็จะได้แบบนั้นนะคะ แต่คือ แบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ เพราะว่ามีจีวรหลวงปู่ด้วย แต่ที่ขาวๆนี่ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะคะ แม่ค้าเปิดอยู่องค์ละ850 บาทพร้อมส่งนะคะ กล่องละ850 บาทพร้อมส่งเท่านั้น ใครที่อยากลุ้นนะคะ ก็ ทักแม่ค้าได้นะคะ ที่เบอร์ 0644419878 นะคะ ID Line ก็ จะเป็นเบอร์โทร 0644419878 เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ มีจัดส่งให้ต่างประเทศด้วย รับประกันพระแท้ให้นะคะ ถ้าใครอยากลุ้น ก็ ทักโทรมาได้ตลอดเวลานะคะ แม่ค้า รับสายตลอดเวลารับไวด้วย <laughs> เสียงก็จะแหบหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นไข้ นะคะ แล้วก็ มีหลายรุ่นนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพยายามลงนะคะ หายไปหลายวันเลย เพราะว่าหูตามหาพระ หลวงปู่มหาศิลาอย่างเดียวเลยนะคะ ต้านความแรงไม่ไหวนะคะ เราก็เลยต้องแรงตามเลยนะคะ ตามหาทั้งวันทั้งคืนนะคะ โอ้โห แบบหายากมากเลย ตอนแรกมาแบบยกลังยกลัง ตอนนี้ต้องคือพยายามตามเก็บเป็นองค์เป็นองค์เป็นองค์นะคะ หายากมาก ใครที่ยังไม่มีนะคะ คือห้ามพลาดเลย ชื่อดีนะคะ ดวงเฮงชนะจนยิ้มรับทรัพย์นะคะ ใครอยากดวงเฮงดวงรวยนะคะ ก็ เอาไปห้อยได้เลยนะคะ มีหลายเนื้อที่เป็นเนื้อดีพิเศษเยอะมากเลยค่ะ ในหนึ่งลัง ต้องมีประมาณสัก50กล่องต้องมีนะคะ ของแม่ค้าก็จะเป็นแบบนี้แหละ สวย จีวรเยอะ จีวรมีเกศานะคะ แต่ผงเนื้อใบลานนี่คือมองเกศาไม่เห็นเลย ค่ะ ใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ แม่ค้ารับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะคะ กล่องละ850 บาทพร้อมส่ง ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ